สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ เราจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ ชื่อเกมว่า Meow the Cat Cafe ก็เกมนี้นะครับได้มาจากคุณอาร์มนะครับ ดี เอ็น อาร์ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะจริงๆเขาเขาก็มีแบบว่าไอเกม Cabbage Farm ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเกมพวก Coding แล้วก็ Element ที่มันออกมาใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนเหมือนเขามีสอง สองโทนสีเขาจะมีแบบโทน dark กับโทนสว่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในคอลเลคชันโทนสว่างของเขานะครับ ตอนที่ผมได้เกมนี้มา first impression คือรู้สึกว่ามันน่ารัก เพราะว่ามันคือแบบ อ๋อ เราจะมาเปิดร้านคาเฟ่แมวนะครับ เราก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งที่จะเอาอ่าเอาน้องแมวนะครับล่อน้องแมวมาแล้วก็เอาไปให้กับลูกค้าให้เขาแบบเล่นกับแมวถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันดูแบบโอ้ธีมมันน่ารักจังเลยนะครับ แต่พอเล่นจริงๆปุ๊บเฮ้ยแม่งมันคือมันคืออ่าเหมือนยูโรอ่ะมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน point salad นะครับเหมือนแบบเก็บทำแต้มจากอันนี้ทำแต้มจากอันนั้นนะครับ แล้วก็จบเกม trigger จบเกมปุ๊บเราก็มาดูว่าใครได้ point มากกว่ากันมีการเก็บ point ได้หลายรูปแบบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันนะครับ ว่าเกมนี้เล่นยังไงโอเคครับมาเริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวผมจะจำลองแบบเล่นสองคนแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยเขาเล่นได้ตั้งแต่สองคนนะครับ ถึงที่พูด slow อยู่เพราะว่า <laughs> กำลังหาอยู่ว่ามันเล่นได้กี่คนวะสองคนถึงสี่คนปะมันมันมี cube สี่สีนะครับ เนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็เล่นได้สี่คนนะสองคนถึงสี่คนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเล่นคนเดียวได้ไหมนะ เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับ เราเนี่ยเป้าหมายของเกมก็คือการที่จะเก็บคะแนน โดยการรับลูกค้ามาเยอะนะครับ แล้วบางทีรับลูกค้ามาเสร็จ ก็เอาแมวไปถ่ายรูปกับลูกค้าอีกนะครับ ตอนจบเกมก็จะได้โบนัสเพิ่มมาอีกนะครับ แล้วก็มีมันมีโบนัสหลายอย่าง เดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มทีละอย่างก่อน อันดับแรกผู้เล่นสองคนนะครับ player หนึ่งกับ player สองนะ เดี๋ยวให้ให้นั่งติดกันไปเลยนะครับ เพราะผมจะลองให้ดูทั้งคู่ เราต้องเอา action นะครับอ่าในคู่มือมีบอกอยู่แล้วแหละว่าต้องเริ่มยังไงนะไอตัว action เนี่ยมาวางไว้คู่กับตัวบอร์ดของเรานะครับ ที่บอกว่าเรามีเงินเท่าไหร่มีฝุ่นเท่าไหร่นะครับอ่าโอเค เริ่มเราเริ่มที่หนึ่ง หนึ่งกับฝุ่นศูนย์โอเค อย่างนี้ ก็ ถ้าเราเริ่มนะครับ เริ่มเนี่ย สมมติว่า player หนึ่งเริ่มก่อนใช่ไหมครับ ในตาแรกเนี่ย เราจะสามารถเอา cube ไปวางเพื่อจองแมวได้จาก สี่ เตียงนี้นะครับ เตียงที่เราเลือกเนี่ย มันคือการเดาสุ่มนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลักการตรงที่ว่าเราต้องดูก่อนว่าลูกค้าทั้ง หก คนเนี่ย คือมันจะสุ่มมาทีละ หก คนใช่ไหมครับ เราก็เล็งว่า เอ๊ะ เราอยากได้ลูกค้าคนไหน ลูกค้าที่ได้คะแนนน้อยเนี่ย ก็จะใช้ requirement น้อยในการที่จะหยิบนะครับ อย่างเช่นลูกค้าที่ได้ เจ็ด คะแนนอย่างเงี้ย ก็ใช้ของแค่ สาม อย่างเอง บวกบิสกิต หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็สามารถเรียกลูกค้าคนนี้ได้ แต่ลูกค้าที่ได้ เก้า คะแนนอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้ของเยอะหน่อยนะครับ ผมอาจจะเล็งว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมอยากได้เตียงนี้แล้วกัน จะได้หยิบ สอง คนนี้นะครับ ผมก็เลยวางชิ้นแรกนะ วางไว้ตรงนี้ player ที่ สอง ก็สามารถวางต่อได้ครับ แต่ทีนี้เนี่ย เพราะเราเล่นแค่ สอง คนเนี่ยครับ คนที่สองเนี่ยก็จะได้วาง สอง ลูกเลยนะครับ อย่างเช่นเขาวางเตียงนี้ กับเตียงนี้แล้วกัน อ่า ผมอาจจะกลับมาที่เตียงเดิมก็ได้นะ หรือผมจะไปเตียงใหม่ก็ได้ อย่างนี้ผมกระจายความเสี่ยงมาตรงนี้แล้วกัน คือลำดับการวางนะครับ มันจะคล้ายๆกับคาทานนะ ก็คือสมมุติว่าเราเล่น สอง คนใช่ไหมครับ เราก็จะวางเป็นคนแรกวาง หนึ่ง คนที่สองวาง หนึ่ง สอง แล้วก็คนแรกก็กลับมาวางลูกที่สองนะครับ แต่ถ้าเราเล่น สี่ คน มันก็จะเป็นแบบ มันจะไล่แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อันนี้คือการวางจองนะ เพื่อให้ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ สมมติว่าผมเป็น first player แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดการ์ดแมวนะครับ เพราะว่าเราอยากได้แมวมาหาเรานะครับ อยากได้การ์ดแมว การ์ดแมวเราก็จะเปิด ถ้าเราเล่น สอง คนจะเปิด อ่า ห้าใบนะครับ ปกติเปิด หก นะ ก็ใบที่หนึ่งมา ปั๊บ เป็นแมวตัวนี้นะครับ แมวเตียงฟ้านะ เขาก็จะมาหา player คนนี้นะครับ player คนนี้ก็เก็บ cube กลับมานะครับ แมวตัวที่สอง ปั๊บ อ้าว เตียงเดิม นะ อย่างเงี้ยไม่มีคนวางไว้นะครับ เขาก็แมวก็จะมารอตรงนี้เขาเรียกว่า outside zone นะ อ่ะ สุ่มต่อ แมวตัวต่อไป อ้าว นี่ขนาดแบบสับไปสับมานะ นี่คือตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ เปิดมาสีฟ้าอีกแล้ว อ่ะ มาเตียงนี้บ้างนะครับ เตียงนี้ก็เป็นของผู้เล่นคนนี้นะ ก็ได้แมวมาครอบครองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นปั๊บ เป็นตัวสีนี้ สีนี้ก็มาหาคนนี้นะครับ แปลว่าคนนี้คือซวยนะ อ่า ไม่ได้แมวครบทั้งสองตัวนะครับ ทีนี้อันนี้คือ phase แมวก็คือจบแค่นี้แหละ เขาบอกว่าใน phase แมวเนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ phase แมวเนี่ยถ้าเราวาง cube ไปใช่ไหม แล้วเราไม่ได้แมวเลยสักตัวเนี่ยครับ เราจะสามารถเลือกที่จะหยิบแมวจาก outside zone ได้หนึ่งตัวนะครับ กลับบ้านอย่างน้อยคือได้แมวหนึ่งตัว หรือว่าเอาบิสกิตสามก็ได้ บิสกิตเดี๋ยวผมเรียกว่าเป็นเงินแล้วกันนะ เพราะมันคือเงินนั่นแหละ แทนแทนเงินในการ อ่า จับจ่ายใช้สอยนะครับ จะเอาเป็นเงินสามบาทก็ได้นะ หรือว่าแมวหนึ่งตัว หรือถ้าเกิดว่าคุณเล่นไปจนคุณวาง cube ได้แค่ลูกเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะ คุณก็จะได้เงินสามบาทนะครับ อ่า โอเค เราได้แมวเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเข้า อ่า การเล่นเลยนะครับ การเล่นเนี่ย สมมุติว่า first player คือสีนี้นะ อ่า ผมจะต้องใช้ cube นะครับในการเลือกว่าผมจะทำอะไร ซึ่ง action ที่ผมทำได้เนี่ยคือทำได้แค่อ่าสองครั้ง เพราะเรามีแค่สอง cube ไง action ที่เราทำได้นะครับ ข้อ หนึ่ง คือการ อ่าเอาเงิน สอง บาท แล้วก็หยิบการ์ด special นะครับ การ์ด special เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าอ่าเอาแมวไปเปลี่ยนกับแมวตรงกลาง หรือว่าจั่วแมวเพิ่ม หรือว่า clean ความสะอาดแมวนะครับ ก็จะมี special หลายอย่าง เมื่อกี้พอพูดถึง clean ความสะอาดแมวแล้วเมื่อกี้เราข้ามไปหนึ่งอย่าง ตอนที่เราได้แมวมาเนี่ยครับ แมวแต่ละตัวนี่มันจะมีฝุ่นติดมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้แมว หนึ่ง ตัวนะครับ player หนึ่งเนี่ยก็ต้องขึ้นฝุ่นไป หนึ่ง คนที่เนี่ยคน player สองเนี่ยครับได้แมว สอง ตัว เพราะฉะนั้นต้องขึ้นค่าฝุ่นไปที่ สอง นะครับ แล้วฝุ่นเนี่ยตอนจบเกมมันจะเป็นตัวที่หักคะแนนเรานะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีค่าฝุ่นมากเกินไป อย่างเช่นว่าเรามีค่าฝุ่นที่ สาม นะครับ อ่าผมหยิบใบนี้มาจะได้เห็นชัดๆ ถ้าเรามีค่าฝุ่นที่มากกว่า สอง นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นค่าฝุ่น สาม เราจะวางจองแมวครั้งต่อไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ จองได้แค่เตียงเดียว หรือถ้าเกิดว่าร้านเราซกมกมากนะครับ ฝุ่นสี่อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้หยิบแมวเลยนะครับ แต่ว่าจะได้ตังค์สามบาทนะ อ่ะ ทีนี้ ผมก็ต้องมาเลือกใช่ไหมครับ action แรกคือได้เงินกับเอา special action ที่ สอง ถ้าเราวางตรงเนี้ยก็คือเราจะสามารถเอาฝุ่นออกได้ สอง ขั้นนะครับ อันนี้คือการเสีย หนึ่ง บาทแล้วก็เลือกแมวนะครับ แมวจากอ่า outside zone นะ หนึ่ง ตัวนะครับ แมวที่มันเปิดตรงเนี้ย เอาใบบนสุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ action ที่ สี่ คือการเก็บแมวไว้ แมวที่เราได้มาเนี่ยครับ เรายังไม่ถือว่าเราเล่นแมวลงไปนะ มันถือว่าเป็นแมวที่อยู่บนมือเรานะครับ ถ้าเราเลือกว่าโอเค แต่เราจะเก็บแมวไว้เพื่อไปถ่ายรูปกับลูกค้าเงี้ย เราก็จะได้โบนัสด้วยการเอาฝุ่นออก หนึ่ง หรือได้เงิน สอง นะครับ ส่วน action สุดท้ายคือการไปเอาลูกค้า ซึ่ง action พวกเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเนี้ยสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวต่อรอบ แต่ว่า action ลูกค้าเนี่ยสามารถทำได้ สอง ครั้งนะครับ นี่เขาจะมีสีที่แตกต่างนะ การที่จะไปหยิบลูกค้าเนี่ย สมมุติว่าผมเลือก action หยิบลูกค้านะครับ ผมก็ต้องมาดูว่าลูกค้าคนไหนที่ผมหยิบได้นะ โดยการที่เราดูว่าแมวตัวเนี้ยมันมีของเล่นอะไรติดมานะครับ อย่างเช่นคนเนี้ย เรามีเตียงแบบนี้ มีปลา แล้วก็มีแมวสีนี้นะครับ ก็อาจจะตรงกับ อ่า คนไหนสักคนหนึ่ง คนนี้เกือบจะนะครับยังไม่ค่อยเกือบหรอก ถ้าเราจะหยิบลูกค้าคนนี้ใช่ไหม เรามีเตียงแล้ว เรามีแมวแล้ว แต่ว่าปลาไม่ตรงนะครับ เรา เรายังขาดของสองอย่างนี้ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือรอรอบต่อไปนะครับ รอสุ่มรอบต่อไป หรือว่าหยิบแมวมานะครับ ให้แมวมันตรงอ่ะ ให้มันเป็นแมวขาวอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามีเงินมากพอเราก็สามารถจ่าย สาม บาทเพื่อแทนกับทุกอย่างได้นะครับ แล้วรอบนึงเนี่ย ถ้าเราขาดหก อ่า สองอย่างก็คือจ่าย หก บาทก็ได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง อ่า รอบแรกเนี่ยผมหยิบลูกค้าไม่ได้ใช่ไหม ผมอาจจะเลือกเป็นการเอาเงิน สอง บาทนะครับ ก็เอาเพิ่มเงินขึ้นมานะครับ เพิ่มบิสกิตขึ้นมา แล้วก็หยิบการ์ด special มาไว้ การ์ด special เงี้ยใช้ตอนไหนก็ได้นะ อย่างใบนี้นะครับ ก็เป็นการสลับแมวเรานะครับ ก็เขาก็เขียนอยู่ว่าสลับสลับแมวจากมือเราไปที่ outside zone นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน วางคว่ำไว้อย่าให้เพื่อนเห็น แล้ว action ที่สองผมอาจว่า เออ ผมไม่รู้ทำอะไรดี ผมว่าผมเอาแมวดีกว่า ผมก็อาจจะจ่ายหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็รับแมวมา รับแมวมาก็ฝุ่นขึ้นด้วยนะ นะครับ รับแมวต้องเป็นตัวที่อยู่บนสุดนะครับ ถึงจะหยิบได้นะ เละหมดละ โอเค อ่ะ อันนี้นะครับ จริงๆผมลืมวาง cube อีกอันหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ย เริ่มเริ่มรอบเนี่ยครับ เราต้องวาง cube ไปด้วยว่าเราเล่นทั้งหมด หก รอบนะครับ เกมนี้ อ่ะ วาง cube ไปก่อน นี่ ตรงนี้วางไว้ที่เลขหนึ่งนะครับ เราเล่นทั้งหมดแค่หกรอบ อ่า คนที่สมมติผมทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คนที่สองเขาก็สามารถเลือกทำ action ได้เหมือนกัน เขาอาจจะอ่าแลกลูกค้าก็ได้นะครับ อย่างคนเนี้ยเขาบอกว่า เออ ฉันอยากแลกลูกค้า แต่ว่าลูกค้าคนไหนที่เขาสามารถแลกได้นะผมขอเล็งก่อนนะ จริงๆก็ไม่มีเลยนะ จริงๆไม่มีเลย สมมุติแล้วกัน สมมุติ สมมุติว่าเขาเขามีของที่มันตรงกับลูกค้าแล้วใช้แมวสองใบเนี่ย แมวสองใบเนี่ย สมมุติเขาแลกลูกค้าคนนี้ได้ สมมุตินะครับ เขาก็เอามานะครับ สมมติว่ามันตรงเงื่อนไขพอดี มีของสี่อย่างเนี่ยที่มันตรงกับรูปแมวพอดี เอามาปุ๊บ ก็จ่ายการ์ดแมวเนี่ยเอาทิ้งไปเลยนะครับ เป็นแมวแมวทิ้ง แล้วเราก็จะได้ลูกค้ามาครอบครองนะครับ อ่า พอได้ลูกค้ามาครอบครองเสร็จนะครับ เราก็วางไว้นี่ เราต้องวางนี้ action รับลูกค้า ส่วนลูกค้าตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงมานะครับ ไหลลงมา แล้วก็เปิดลูกค้าใบใหม่เพิ่มนะครับ ทีนี้เนี่ย action ที่สองเขาอาจจะ เออ clean แล้วกัน เพราะเมื่อกี้มีแมวสองตัวมาแล้ว clean ฝุ่น ก็ฝุ่นค่าฝุ่นก็จะลดลง อันนี้ก็จะเป็นการจบรอบนะครับ อ่า อันนี้คือการใช้ action แบบที่เสีย cube แต่มันก็จะมี action ที่เป็น free action นะครับ เขาจะมีใบบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ free action ทั้งหมด สี่ อย่างนะครับว่าอ่านจากข้างหลังก็ได้ ก็จะมีการที่ขายแมวนะครับ ขายการ์ดแมว หนึ่ง ใบได้บิสกิตหนึ่งอัน หรือว่าเอาสามบิสกิตไปซื้อ special หรือว่าจะเล่นการ์ด special ก็นับเป็น free action นะ แล้วก็สุดท้ายคือการเล่นความสามารถของลูกค้านะครับ ความสามารถของลูกค้าเนี่ย มันจะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดดีๆ อย่างนี้คือการขโมยเงินนะครับ ขโมยเงินสมมุติว่ามันเล่นกันสองคนใช่ไหม player คนนี้ก่อนบอกว่าโอเคก่อนจะจบฉันขอขโมยเงินแล้วกัน ก็คือขโมยเงินจากคนนี้ใช่ไหมขโมยไปหนึ่ง แล้วก็เงินตัวเองก็เพิ่มนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณขโมยเงินเสร็จคุณจะ tap ไว้ก็ได้ หรือว่าคุณจะคว่ำไปเลยก็ได้ แต่ผมว่า tap ไว้จำง่ายกว่านะ มันจะได้เห็นลูกค้าตลอดด้วยว่าเราต้องจับคู่แมวยังไงนะครับ อันนี้ก็หมดนะครับ หมดรอบแรกไป พอขึ้นรอบที่สองเราก็โละลูกค้าสองคนล่างออกนะครับ แล้วก็เอาใส่ไว้ใต้กองนะ แล้วก็ลูกค้าก็ไหลมา ไหลมาเสร็จ แล้วก็เติมลูกค้าเข้าไปใหม่นะครับสองคน โอเค แป๊บนึงนะ โห การ์ดมันติดกันมากเลย โอเค ปั๊บปั๊บ ทีนี้ก็เลื่อนมาเป็น round two นะครับ พอรอบที่สองเนี่ย เราจะได้ special card ฟรีคนละหนึ่งใบนะครับ รอบสอง รอบสี่ รอบหกนะเขาจะให้ฟรีรอบละหนึ่งใบนะครับ หลังจากนั้นก็เล่นเหมือนเดิมครับอ่าทั้งสองคนเนี่ยทีนี้รอบที่สองเนี่ยคนคนขวาเนี่ยมาเป็น first player แล้วใช่ไหมเขาก็จะได้วาง cube ก่อนเขาอาจจะวางตรงนี้ก็ได้ อ่าคนนี้ได้วางสองลูกติดกันเขาอาจจะแบบฉัน all in เลยที่ตรงนี้ แล้วก็คนสุดท้ายอาจจะแบบว่าอ่ะฉันเอาเตียงนี้แล้วกัน แล้วก็เปิดการ์ดแมวเหมือนเดิมครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมพอเปิดการ์ดแมวเสร็จ แล้วก็แจกแมวกลับไปปรับค่าฝุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็เล่นสอง action เหมือนเดิมนะที่สามารถสามารถทำได้นะครับอ่าสิ่งที่ต้องบอกเพิ่มเติมก็คือการเล่นความสามารถถ่ายรูปกับแมวนะครับ สมมุติว่าคนนี้เนี่ยเขาได้ลูกค้าคนนี้มาใช่ไหมครับอ่าลูกค้าเนี่ย ลูกค้าคนที่ใส่หมวกนะครับ น้องคนนี้นะน้องคนนี้ชอบแมวลายเสือนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราได้สุ่มได้แมวลายเสือพอดีเข้ามาที่มือใช่ไหมครับ ผู้เล่นคนนี้ เขาจะสามารถทำ action นี้นะครับ คือการเก็บแมวไว้ถ่ายรูป ก็คือเอาไอ้ cube action ของเขาเนี่ยครับ มาวางตรงเก็บแมวถ่ายรูป แล้วก็เอาแมวตัวเนี้ยมาเก็บไว้คู่กัน แล้วเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ยครับ แต่ละคู่จะได้คะแนนเพิ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ตรงนี้นะครับว่ามันได้ยังไงบ้าง มันได้มากสุดได้ max สุดแค่สี่คู่นะ ก็คือถ้าเรามีลูกค้าสี่คู่เนี่ยจะได้ยี่สิบคะแนนนะครับ ตรงนี้ ผมอ่ะต้องอ่านอ่านแบบว่าให้ละเอียดก็คือ สี่คู่เนี่ยเป็นคู่ซ้ำได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าต้องมีสี่คู่ที่แตกต่างนะ คือจะเป็น ลูกค้าคนเดิมอย่างเงี้ยสี่ สี่ สี่คู่กับแมวก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนจบเนี่ยโบนัสเราสามารถดูได้ใน rulebook ตรงนี้ครับ rulebook เขามีภาษาไทยชัดเจนนะ ก็อ่านได้นะครับ ก็ หาก่อน ถ้าเกิดว่าเราเก็บลูกค้านะครับที่เป็นชนิดเดียวกันหมดเลยนะ เก็บได้ทั้งหมด ก็คือเก็บเป็นชนิดเดียวกันอะตอนจบเกมเนี่ยหนึ่งคน หนึ่งชนิดก็จะได้สิบคะแนนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราได้ลูกค้าสี่แบบอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้คะแนนโบนัสเลย ส่วนของเล่นของแมวก็จะได้โบนัสเหมือนกันนะครับ ซึ่งของเล่นของแมวเนี่ยที่ติดไปกับลูกค้าที่เราเอาไว้ถ่ายรูปเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ทั้งสี่แบบเลยก็จะได้หกคะแนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนัสตอนจบเกมนะครับ บวกกับโบนัสตอนที่ถ่ายรูป แล้วก็นับคะแนนของลูกค้าทั้งหมดจากหัวใจตรงนี้นะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมสอนแต่สิ่งที่สำคัญสำคัญนะครับ พวกรายละเอียดยิบย่อยอะไรเงี้ย ความสามารถต่างๆเนี่ยเราอ่านในคู่มือได้นะครับ เพราะว่าคู่มือมีบอกไว้แล้วนะ ว่า special เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันเป็นภาษาไทยนะครับในคู่มือเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ เกมก็ประมาณนี้แหละ flow เกมคือง่ายๆนะครับ เล่น รับแมวมาเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ทำสอง action สอง action เสร็จ แล้วเราก็ดูว่าใครจะทำ free action ไหม ถ้าเกิดไม่มีเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ เคลียร์ลูกค้านะครับ เคลียร์ลูกค้าออกปุ๊บ สลับ first player สลับ first player เสร็จ แล้วเราก็วาง cube ไปใหม่ วาง cube ไปใหม่ รับแมว หาลูกค้าอะไรเงี้ย ก็คือวนแค่นี้ครับ จบแล้ว เกมมีแค่นี้เองนะ แต่มันก็มีความมีความแบบว่าซับซ้อนนิดหน่อยนะ ตอนตอนที่เราเริ่มเล่นนะครับ แต่พอเราเล่นสักสักรอบหนึ่งเราก็จะเข้าใจได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนึกก่อนมีอะไรอีกบ้างที่ ที่คือต้องบอกก่อนว่าคือคู่มือเนี่ย เขาน่าจะทำคู่มือคุณนามเขาเขาก็ละเอียดนะคือมันละเอียดแบบรู้สึกว่าละเอียดมากเกินไปถ้าเกิดเนี่ยผมเปิดมาเงี้ยคุณรู้สึกว่ามันตาลายใช่ไหมมันตัวเล็กมากนะครับ แล้วเหมือนกับ ใช้ เขาใช้คำอธิบายเยอะมากอ่ะผมรู้สึกว่าเขาใช้คำอธิบายเยอะมาก แล้ว มันตรงโบนัสอย่างเงี้ย มันไม่ได้วางเรียงให้มันตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโบนัสคุณต้องดูสองหน้านะว่าเออโบนัสอยู่ตรงนี้นับคะแนนตรงนี้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ไอ ไอสัญลักษณ์บนการ์ดอย่างเงี้ยบางทีก็ บางทีก็มีความงงคือผมอะ งงไอสัญลักษณ์ตรงนี้ตอนแรกนะว่า ไอเนี่ยมันคืออะไรวะ ไอนี่มันคืออะไรมันเล็กมากเลยผมต้องแบบว่าดูใกล้ๆอะ มันคืออะไรวะจริงๆก็คืออย่างที่ผมบอกไปความสำก็คือว่าถ้าเรารับแมวไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะเอาแมวฟรีได้ในช่วงนี้นะครับเห็นไหมเขาจะแบ่งไว้ว่าสอง cube กับหนึ่ง cube นะครับเพราะว่าบางเคสเนี่ยเวลาเราฝุ่นเยอะใช่ไหมครับแล้วเวลาเราจองแมวอ่ะเราจะวาง cube ได้แค่อันเดียวแล้วถ้าเราวาง cube ได้แค่อันเดียวเราไม่ได้แมวอีกเนี่ยรอบนั้นก็คือเราจะได้สามบิกิตเป็นรางวัลปลอบใจนะครับมันก็จะ combo กับ special card ได้ special card มันจะมีใบหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราไปรอแมวแล้วเราไม่ได้แมวเลยอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถอ่า หยิบแมวนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แมวเลยนะครับในรอบนี้เราก็สามารถเอาแมวจาก outside zone มาเข้ามือเราได้นะครับเนี่ยมันก็จะมี combo กัน ก็ special card ก็ลองไปดูเองแล้วกันนะครับเกมนี้ผมเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคนะมันมันมีความ อ่าลึกระดับหนึ่งเพราะว่าเขาก็เกลี่ยการ์ดมาได้ดีนะครับว่า มันจะไม่มันจะไม่มีลูกค้าที่แบบว่าแมวตัวเดียวแล้วก็ได้ลูกค้าเลยมันจะต้องสองตัวนะครับหรือไม่ก็แมวตัวหนึ่งบวกเงินสามบาทหรือแมวตัวหนึ่งบวกการ์ดพิเศษอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่า balance มันโอเคนะครับแล้วตอนผมเล่นเนี่ย คะแนนก็จะแบบ บางทีก็แบบสี่สิบห้าคนหนึ่งสี่สิบเจ็ดคนหนึ่งห้าสิบอะไรเงี้ยมันจะแบบเกาะกลุ่มกันอ่ะมันจะไม่ค่อยฉีกกันเยอะนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากนะครับในใน mechanic ในตอนแบบนับคะแนนอย่างนี้นะครับนั่นแหละครับก็คือ Meow the Cat Cafe นะครับเดี๋ยวจะมีการรีวิวคลิปอื่นนะครับทำ ทำเซียนนะครับเล่นเกมนู้นเกมนี้นะก็ใครอยากให้ผมถ่ายคลิปเกมไหนก็ลองทักมานะครับคือบางเกมอย่างเงี้ยหลายๆคนคอมเมนต์มาผมก็อยากเล่นนะครับแต่ว่ามันยังหาเกมไม่ได้หรือบางทีก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับถ้าเกิดว่าไปร้านบอร์ดเกมแล้วเจอเงี้ยบางทีอาจจะไปยืมเข้ามาถ่ายก็ได้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้นะครับไปกันแล้วครับสวัสดีครับ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ